วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเจ้างูดินหน้าตาบ้องแบ๊วกับคุณปู่มังกร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมจะมีโปเกมอนทั้งหมด 3 ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมนั่นก็คือจะเป็นเจ้าโนก็อจจิแล้วก็โนโกก็อจจิและเจ้าจีจีลอนนั่นเองครับซึ่งบอกก่อนว่าโนโกก็อจจินะครับก็มี 2 ฟอร์มด้วยกันนะครับและ story ก็ค่อนข้างมีความแตกต่างกันเล็กน้อยด้วยซึ่งถ้านับตามฟอร์มแล้วก็จะเป็นโปเกมอนทั้งหมด 4 ตัวมาพูดคุยนะซึ่งที่จริงแล้วในคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มจากเจ้าโนก็อจจิก่อนเลยนี่แหละครับคือมันอยู่ Gen 2 อยู่แล้วเนาะผมก็กำลังไล่ทำโปเกมอนของ Gen 2 ไปแล้วทีนี้เนี่ยโนก็อจจิมันก็มีร่างวิวัฒนาการขึ้นมาครับซึ่งร่างวิวัฒนาการของมันนี้นะครับก็อยู่ในประมาณ Gen 9 และทีนี้มันมีช่วงที่ผ่านมาผมไปเห็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า จีจีลอนครับผมซึ่งเป็นโปเกมอนมังกรที่อยู่ใน Gen 7 นะซึ่งถามว่าสายพันธุ์เกี่ยวกับโนก็อจจิไหมไม่เกี่ยวนะครับแต่พอดีผมกำลังคิดในใจว่าไอตัวนั้นเนี่ยจะเอาไปใส่ในคลิปไหนดีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยนึกไม่ออกเอามาใส่กับเจ้าโนก็อจจิก็ได้นะครับพูดข้าม Gen กันไปเลยทีเดียวนะถ้าถามว่าความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงผมรู้สึกว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดูแบบมีความใจดีมีความชิลมีความต๊องๆคล้ายๆกันนะครับบวกกับมีธาตุ normal เหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็มีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันด้วยอ่ะคิดไปคิดมาอยู่ในคลิปเดียวกันได้นะครับผมก็ขอเล่าให้ฟัง4ตัวในคลิปนี้กันละกันนะครับซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ขอพูดถึงเจ้าโนก็อจจิก่อนเลยก็แล้วกันเนาะโนก็อจจินะครับเป็นโปเกมอนงูดินธาตุ normal ครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Gen 2 มาเคยหงุดหงิดกันไหมครับกับการที่ว่าต้องตามหาตัวมันนะมันเป็นโปเกมอนที่แบบว่าโอกาสเจอแค่ 1% มั้ง1หรือ4เนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับคือเจอยากมากๆนะครับแล้วก็มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมไม่จำเป็นต้องเอาความหายากมาชนกับความสามารถของมันนะครับเป็นคนละเรื่องกันนะที่จริงแล้วนะครับโนก็อจจินะมันจะเป็นโปเกมอนที่อ้างอิงมาจากซูจิโนโกะซูจิโนโกะเนี่ยจะใช้คำว่าเป็นสัตว์ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ไม่ใช่นะครับเป็นสัตว์ในเรื่องเล่ากันละกันนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะมันจะมีชื่อว่าซูจิโนโกะครับซึ่งรูปร่างเนี่ยมีความคล้ายกับเจ้าโนก็อจจิเลยนะครับแล้วก็การเขียนชื่อเนี่ยมันก็มีการเขียนสลับที่กันจากซูจิโนโกะกลายเป็นโนก็อจจิอะไรประมาณนั้นครับทีนี้ถ้าพูดถึงในมุมของการเป็นโปเกมอนผมเชื่อว่าเขาเอามาจากเรื่อง story ของญี่ปุ่นนั่นแหละที่คนออกไปตามหาซูจิโนโกะกันแล้วก็ไม่เจอสักทีนึงเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงไหมอะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งโนก็อจจิเองก็คงเอา story นี้มาเลยส่งผลให้มันหาตัวยากซะเหลือเกินนะครับซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่หาตัวได้ยากเนื่องจากว่ามันเองเนี่ยไม่ค่อยกล้าจะสู้หน้าใครนะครับปกติแล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีหางที่มีลักษณะเป็นสว่านซึ่งหางอันนั้นของโนก็อจจิเนี่ยสามารถใช้ในการขุดดินได้ครับมันก็จะขุดดินแล้วก็อาศัยอยู่ในใต้ดินเป็นหลักแล้วก็เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาอยู่ใต้ดินเลยไม่ค่อยได้โผล่ขึ้นมาเจอกับคนแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนดินแล้วก็ได้เจอกับคนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่กล้าสู้หน้าคนนะครับหรือโปเกมอนก็ตามเนี่ยเวลาที่มันสบตากับใครปุ๊บมันก็พยายามที่จะขุดดินหนีอะไรประมาณนั้นเลยครับซึ่งต้องบอกว่าความสามารถในการขุดดินของมันก็ค่อนข้างดีนะครับสว่านเจาะปุ๊บตัวของมันไหลตามรูปั๊บแล้วทีนี้คนก็จะตามล่ามันก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีพฤติกรรมในการที่จะแบบออกอาละวาดหรือไปทำร้ายใครก่อนนะดูหน้าดูตามันก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่สู้คนแน่ๆนะครับ คือมันก็มีความสามารถในการที่จะดำดินไปลึกๆลึกๆนะครับแล้วก็ขุดหลุมสร้างรังอะไรพวกนี้ของมันไป ซึ่งโปเกมอนที่มีโอกาสได้มาจ๊ะเอ๋กับมันนะครับนั่นก็คือเจ้าดิกด้าครับผมดิกด้าเป็นโปเกมอนที่ชอบขุดดินแล้วก็อาศัยอยู่ใต้ดินไม่ต่างจากเจ้าโนกจิเลย แต่ต้องบอกเลยว่าด้วยนิสัยของไอ้2ตัวเนี้ยโชคดีที่ว่ามันไม่ค่อยแบบมีความอาฆาตแค้นกับโปเกมอนตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับยิ่งเจ้าโนกจิเนี่ยยิ่งคูณเข้าไปเลยว่ามันไม่สู้คนอย่างที่บอกไปนะ เวลาที่มันมีการขุดดินขุดอุโมงค์มาแล้วก็เจอกับเจ้าดิกด้ามันก็อาจจะมีการสื่อสารกันเล็กน้อยว่าพื้นที่นี้ควรจะเป็นของใครดี ถ้าตกลงกันง่ายๆ แล้วโนกจิก็อาจจะยกพื้นที่ให้กับดิกด้าหรือถ้าดิกด้ามันไม่เอาก็ยกพื้นที่ให้กับโนกจิได้ และทีนี้ถ้าทุกคนเห็นส่วนปีกของมันนะครับผมมันมีปีกด้วยนะปีกสีขาวๆเนี่ยนะครับผมสามารถทำให้โนกจิลอยเหนือพื้นได้แป๊บเดียวนะครับผมมีปีกแค่นี้อย่าคิดว่ามันจะบินนู่นนี่นั่นครับผมมันไม่บินครับมันเอาไว้ลอยเฉยๆนั่นเองนะและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของโนกจินะครับเหมือนที่ผมบอกไหมล่ะว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับค่า stat ของมันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับนอกจากพลังชีวิตของมันเนาะที่แบบอยู่ในเกณฑ์แบบหลักร้อยเลยอะไรแบบนี้ ส่วนค่าพลังโจมตีป้องกันก็ค่อนข้างอยู่เกณฑ์เสถียรนะครับไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป ส่วนค่า speed นะครับถ้านับทรงของการเคลื่อนที่ของมันก็กระดึบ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 อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่อะไรเร็วนักเท่าไหร่หรอกครับทีนี้ถ้าเกิดว่าโนกจิมันจะวิวัฒนาการนะครับอันนี้ก็คือมีเรื่องราวการวิวัฒนาการที่น่าสนใจด้วยนะ คือมันจะต้องจดจำท่าที่มีชื่อว่า Hyper Drill ครับพอจดจำ Hyper Drill ได้เสร็จปุ๊บ level up เสร็จปั๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าโนโกก็จิครับผมซึ่งโนโกก็จินะครับจะมีอยู่ 2 ฟอร์มหลักๆนะซึ่งฟอร์มที่ 1 จะเรียกว่าฟอร์ม 2 ปล้องครับผมก็คือปล้องลำตัวของมันมีการยืดเพิ่มออกมาอีก 1 ปล้องครับอันนี้บอกก่อนว่าถ้าโนกจิวิวัฒนาการจะมีโอกาส 99% ที่จะกลายเป็นฟอร์ม 2 ปล้อง แต่มีโอกาสอยู่ 1% ที่มันจะกลายเป็นฟอร์ม 3 ปล้องครับผมหมายความว่าตัว 3 ปล้องนี้เป็นสายพันธุ์ที่หาโคตรยากเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ใครได้ตัว 3 ปล้องไปครอบครองก็รักษาไว้ให้ดีนั่นเองนะทีนี้ขอพูดถึง story ของเจ้า 2 ปล้องก่อนกันละกันโนโกกจิ 2 ปล้องเป็นโปเกมอนงูดินธาตุ normal นั่นเองครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็มีศักยภาพในการที่จะขุดดินได้ลึกกว่าของโนกจิแล้วก็ชอบอาศัยอยู่พื้นที่ที่มันลึกกว่านั่นเองนะซึ่งพื้นที่ของมันนะครับโพรงที่มันอาศัยอยู่อย่างเงี้ยมีความยาวได้ถึง10 กิโลเมตรเลยครับซึ่งตัวของมันนะครับเนื่องจากว่ามีหางที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยการขุดดินเพื่อสร้างรังอะไรพวกนี้ของมันก็เป็นสิ่งที่มันสามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของมันนี้เมื่อวิวัฒนาการแล้วมันก็เป็นโปเกมอนที่ใช้คำว่ายังดูมีความชิลมีความหน้าตาเออนิดนึงแต่ว่ามันก็มีความกล้าที่จะเผชิญหน้าศัตรูมากยิ่งขึ้นแล้วครับส่วนปล้องที่มีการเพิ่มมานี้นะครับก็จะอ้างอิงถึงโนกจิได้ด้วยว่าที่จริงอะครับลำตัวของมันเนาะมันก็เหมือนกับจะมีปอดใช่ไหมครับโนโกกจิที่มี2ปล้องตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะมีปอดที่มีพื้นที่เพิ่มขึ้น ทำให้มันสามารถหายใจได้ลึกมากยิ่งขึ้น สะสมพลังงานของมันไว้ต่อสู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่ของโนโกก็จิก็จะเอาไปใช้งานในเชิงของการป้องกันตัวเองซะมากกว่านะครับและวิธีการขู่ศัตรูของมันก็น่ารักนะคือมันจะหายใจจากส่วนปอดของมันมานั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะหายใจออกมาเป็นบึ้มครับผมแล้วก็จะเกิดเป็นเหมือนแรงระเบิดทำให้ศัตรูตกใจแล้วก็หนีไปได้ด้วยครับและทีนี้ข้อมูลของโปเกมอนหลายๆอันผมอ่านมาผมเจอเยอะแล้วนะครับแบบว่าโปเกมอนตัวนั้นนะจะหวงอาณาเขตใครเข้ามาใกล้ๆอาณาเขตมันก็จะไล่ล่าขับไล่อะไรพวกนี้ไปนะครับแต่โนโกก็จิไม่ใช่เลยครับผมเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่ามันมีการทำรังอยู่ในใต้ดินลึกๆมีอุโมงค์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครที่บุกเข้ามาในอาณาเขตของมันนะหนึ่งคือมันก็จะแค่ขับไล่ให้หนีไปอย่างนั้นครับผมหรือถ้าเกิดว่ามันพบว่าโปเกมอนที่เข้ามาในรังของมันนี้แค่หลงทางเข้ามาเฉยๆปุ๊บเนี่ยตัวของมันก็ยินดีที่จะกระดึบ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 ออกไปส่งที่ทางออกให้ด้วยนะครับเรียกว่ามีน้ำใจนะครับเข้าบ้านผิดก็ออกบ้านฉันไปซะแค่นั้นก็จบเลยครับทีนี้ก่อนจะพูดถึง status ของโนโกก็จิมันเท่ากันอยู่แล้วเนาะ2ปล้องกับ3ปล้องแต่ว่าขอพูดถึง3ปล้องก่อนกันละกันโนโกก็จิ3ปล้องก็เป็นโปเกมอนงูดินธาตุ normal เหมือนกันครับซึ่งการมี3ปล้องอันนี้ก็คือจะทำให้มันมีแรงในการหายใจที่มากยิ่งขึ้นนะครับแหมพอบอกเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย status น่าจะสูงกว่าร่าง2ปล้องซะหน่อยหนึ่งนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมในเมื่อเขาให้ status เท่ากันแต่ว่ามี story ที่ว่าตัวของมันเนี่ยเป็นโปเกมอนที่หาได้ยากมากๆนะครับดูจากเกณฑ์การวิวัฒนาการแล้วเนี่ยโดยองค์รวมเท่ากับว่าในโลกโปเกมอนถ้าหากว่าพบโนโกก็จิ100ตัวก็อาจจะมีแค่1ตัวที่เป็น3ปล้องโผล่มาให้เราเห็นนะครับซึ่ง story ของเจ้าโปเกมอน3ปล้องนี้เขาจะบอกว่าเป็นโปเกมอนที่มีนิสัยสุภาพอ่อนโยนแล้วก็บางครั้งจะให้โปเกมอนตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ขึ้นมาขี่หลังมันแล้วมันก็กระดึบไปนู่นกระดึบไปนี่กระดึบไปนั่นนะครับซึ่งการที่ว่ามันอาศัยอยู่ในถ้ำของมันแล้วทีนี้มีโปเกมอนหลุดมาในถ้ำแล้วมันจะพาออกไปส่งเหมือนกับของร่าง2ปล้องอะไรพวกนี้ก็จะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันครับโดยนักวิจัยโปเกมอนเมื่อได้รู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นโปเกมอนที่หายากมากกว่าหายากแล้วนะเพราะทุกคนนึกภาพว่าโนก็จิเนี่ยเดิมทีมันก็เป็นโปเกมอนที่ดูแบบมีความ rare ประมาณนึงนะ จากการเจอตัวยากแล้วทีนี้เจอตัวโนก็จิมาแล้วจะให้วิวัฒนาการกลายเป็นโนโกก็จิที่เป็น3ปล้องอย่างเงี้ยก็มีความยากขึ้นแล้วนักวิจัยโปเกมอนก็เลยลองมาศึกษาดูว่ามันมีความพิเศษอะไรมากกว่าร่างกายของไอตัว2ปล้องหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเชิงของกายภาพเชิงของศักยภาพ potential อะไรพวกนี้ที่มีทั้งหมดไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับในความหมายคือแบบไม่ได้เก่งแบบก้าวกระโดดกว่าร่าง2ปล้องมากมายแต่ว่ามันเป็นพันธุกรรมบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมาได้ยากมากในโปเกมอนสายพันธุ์นี้ครับก็เรียกว่าแตกต่างในเชิงของพันธุกรรมรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันก็แค่นั้นเลยครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ชอบโนโกก็จิแล้วก็เลี้ยงตัว2ปล้องแล้วไปเจอคนที่เล่น3ปล้องก็ไม่ต้องอิจฉาครับผมไอ้3ปล้องของเขาก็อาจจะไม่ได้เก่งกว่าของเรามากนะครับอันนี้พูดปลอบใจนะครับผมต่อมาจะพูดถึง status ของโนโกก็จิกันบ้างนะครับ status ของโนโกก็จิก็จะละม้ายคล้ายกับโนก็จิเหมือนกันนะแต่พลังโจมตีขึ้นมาทรงดีแล้วครับผมก็คืออยู่ที่100แล้วก็ค่า HP ขึ้นมาเป็น125เนาะเท่ากับว่าเป็นโปเกมอนที่น่าจะมีความถึกอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เล่นการโจมตีสายกายภาพอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าค่า speed ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่น่าห่วงคิดว่ามันก็น่าจะอึดพอที่เอาไว้สวนการโจมตีกลับของศัตรูได้นั่นเองครับทีนี้จะพูดถึงตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ จิจีลอนครับผม จิจีลอนก็เป็นโปเกมอนสุขสงบธาตุ normal แล้วก็ธาตุมังกรครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็มีความไถลไปไถลมาคล้ายๆกับเจ้าโนก็อจจินั่นแหละครับอย่างที่บอกกันเลยเอามาใส่รวมกันซะเลยนะจุดที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการหายากครับผมปกติแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะเดินไปในป่าเท่ๆในอาโลล่าแล้วก็จะได้เจอกับเจ้าจีจีรอนนะเราจะเจอมันได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นไปบนภูเขาที่มีความสูงระดับ 3,000 เมตรครับภูเขาที่สูงระดับ 3,000 เมตรนี่คือไม่ใช่ธรรมดานะครับผมเราขึ้นไปขนาดนั้นโอ้โหต้องบอกเลยว่าต้องรับสภาพความดันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจีจีรอนมันเป็นโปเกมอนที่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นได้อย่างสบายครับซึ่งอันนี้ขอแปลชื่อมันนิดนึงนะครับชื่อของมันชัดเจนมากจีจี้เนี่ยมันจะแปลว่าประมาณคุณปู่คุณตาอะไรแบบนี้ได้นะครับส่วนลอนเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าหลงของภาษาจีนนะครับที่แปลว่ามังกรครับผมเป็นมังกรปู่นั่นเองครับซึ่งตัวของมันเองก็ดูมีบุคลิกแบบนั้นนะครับมีขนสีขาวๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ดูแบบว่ามีตาที่เป็นสีชมพูซึ่งตัวของมันก็จะสื่อได้ว่าเป็นมังกรที่มีอายุแล้วก็ผ่านโลกนู่นโลกนี่มาเยอะแล้วนั่นเองครับมันก็เลยอาศัยอยู่ในภูเขาที่มีความสูงระดับ 3,000 เมตรได้อย่างสบายนะซึ่งใครที่อยากเจอกับจีจีรอนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับจีจีรอนเนี่ยมันอยู่บนภูเขาก็จริงนะแต่ว่าบางครั้งอะครับมันก็ลงจากเขามาเพื่อที่จะมาเล่นกับเด็กที่อยู่ด้านล่างครับซึ่งเด็กอันเนี้ยเขา remark ไว้ให้เลยว่าเป็นทั้งโปเกมอนเป็นทั้งพวกแบบเด็กๆของมนุษย์นะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่เด็กๆก็รักนะครับแล้วก็โปเกมอนทั่วไปก็จะไว้ใจเนื่องจากตัวของมันเนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีความใจดีนะครับแล้วก็ใครอยู่ด้วยก็จะมีความสุขรู้สึกสงบใจซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับชนิดของมันที่เป็นโปเกมอนสงบสุขนั่นเองนะซึ่งตัวของมันนี้นะครับมันลงมาด้วยความเชื่อมั่นมั่นใจว่าไม่มีใครทำร้ายมันใช่ไหมมันก็จะมาเล่นกับพวกเด็กๆกันไปกันมาครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีอารมณ์โกรธอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าจีจีรอนมันโมโหใครมันโกรธใครปุ๊บมันสามารถใช้พลังของลมหายใจแล้วก็สามารถใช้พลังทางร่างกายของมันเนี่ยสร้างพายุขึ้นมาทำลายสิ่งรอบข้างได้นะครับนั่นคือทำเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องเด็กๆที่จะมาถูกรังแกอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับศักยภาพในการต่อสู้ของจีจีรอนไม่ธรรมดานะครับเป็นโปเกมอนใจดีก็อย่าหาไปทำให้มันโมโหเขาล่ะอันนี้เรากำลังพูดถึงในมุมที่ว่าจีจีรอนเนี่ยเราไม่ต้องขึ้นไปหามันบนภูเขา 3,000 เมตรใช่ไหมแต่มันลงมาหาเราเองแต่ว่าแน่นอนโลกโปเกมอนก็ต้องมีนักวิจัยส่งคนไปศึกษาดูพฤติกรรมของมันซิว่าตอนมันอยู่บนภูเขาเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งโปเกมอนตัวนี้เวลาที่มันอยู่บนเขานะครับมันก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะแบบว่านอนพักพิงอยู่แถวๆใต้ต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับแล้วซึ่งภูเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหมอกเยอะอะไรพวกนี้นะครับตัวจีจีรอนก็บางครั้งก็อยู่ในสายหมอกแล้วคนก็จะตามตัวมันได้ค่อนข้างยากนิดนึงครับผมแต่เมื่อได้เจอกับจีจีรอนบนภูเขาแล้วแล้วก็ได้พบพฤติกรรมของมันว่าเฮ้ยมันก็มีโปเกมอนอีกหลายตัวที่เป็นแบบโปเกมอนตัวเล็กๆโปเกมอน baby อย่างเงี้ยนะครับชอบมาสนิทสนมกับจีจีรอนนะครับผมเท่ากับว่าที่มันลงไปสนิทสนมกับโปเกมอนเด็กหรือกระทั่งพวกมนุษย์เด็กๆข้างล่างนี้มันไม่ได้เป็นการสร้างภาพครับเวลามันอยู่บนเขามันก็ทำแบบนั้นจริงๆครับผมเป็นที่รักของพวกโปเกมอนเด็กๆนั่นเองนะคราวนี้มาดู status ของโปเกมอนคุณปู่ใจดีตัวนี้ดีกว่าครับผม status ของจีจีรอนสุดยอดมากครับผม Special Attack โคตรเยอะนะครับแล้วก็ค่าพลังป้องกัน2ด้านดีนะครับ HP ดีส่วนค่า speed ก็น้อยไปหน่อยแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรครับผม speed น้อยขนาดนี้เล่นใน Trick Room ได้ผมว่าโอเคนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโนก็จิโนโกก็จิแล้วก็จีจีรอนนะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนใจดีใจดีเชิลๆสบายๆที่นานๆครั้งเราจะได้เห็นโปเกมอนนิสัยแบบนี้อยู่ในโลกโปเกมอนนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้จักพวกมันมากขึ้นแล้วชอบตัวไหนหรือมีประเด็นไหนอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของมันในเกมในอนิเมะอย่างนี้หรือมีวิธีการเล่นอะไรพวกนี้ที่อยากจะมาพูดคุยก็สามารถจัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ